สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแม่แตงโมซึ้งใจ บังแจ็คจะยกที่ดิน6ไร่ให้ แม่แตงโมบอกบังแจ็คจะยกที่ดินให้ เผาไปแล้วเรียบร้อยร่างของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาหลังจากที่เสียชีวิตเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งก็มีครอบครัวเพื่อนสนิทไปร่วมส่งแตงโมครั้งสุดท้ายหลายคนแต่ในขณะเดียวกันเรื่องราวก็ยังคงวุ่นวายและบานปลายขึ้นมา เมื่อมีมือดีได้ออกมาโพสต์ภาพคลิปของแตงโมที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนลงในโซเชียลแบบรัวๆซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่เป็นคนโพสต์นั่นคือบังแจ็ค โดยเจ้าตัวได้โทรศัพท์และข้อมูลมาจากคุณแม่พนิดาแม่ของแตงโมที่เป็นคนส่งไปให้ถึงต่างประเทศ ต่อมาวันที่ 28 พฤษภาคม 65 มีข่าวรายงานว่าแม่แตงโมพร้อมด้วยสสเต้มงคลกิจเดินทางมาเก็บอัฐิลูกสาวหลังทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา คุณแม่ก็ได้เผยกรณีโทรศัพท์มือถือของแตงโมที่อยู่กับบังแจ็คโดยบังแจ็ครับปากว่าจะส่งโทรศัพท์กลับมาให้แต่ไม่ได้ส่งมาให้แม่ส่วนจะส่งไปให้ใครขอเก็บเป็นความลับ เนื่องจากเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีหากเก็บไว้ที่แม่ก็เกรงว่าจะสูญหายอีกทั้งในโทรศัพท์ดังกล่าวยังมีหลักฐานสำคัญทั้งรูปภาพและวิดีโอที่ถูกลบไป ซึ่งบังแจ็คสามารถกู้คืนกลับมาได้ 100% แล้วซึ่งตนเองได้เห็นหลักฐานบางอย่างจนพบว่าแตงโมเสียชีวิตบนบกไม่ใช่ในน้ำและหลักฐานดังกล่าวเชื่อว่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะพลิกคดีจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรม เมื่อถามถึงว่าทำไมคุณแม่ถึงเชื่อใจบังแจ็คโดยแม่บอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใครถ้ายังไม่ได้สัมผัสกับตัวแม่เองตอนแรกก็ยังไม่เชื่อหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยมาระยะหนึ่ง โดยระหว่างการพูดคุยบังแจ็คได้เสนอว่าจะช่วยเหลือทางด้านการเงินกับแม่พร้อมเสนอที่ดินจำนวน6ไร่ย่านสนามบินดอนเมืองให้กับแม่เนื่องจากเห็นใจแต่แม่ก็ปฏิเสธไป ซึ่งจากการที่ตนได้สัมผัสและเชื่อว่าบังแจ็คเป็นคนดีส่วนวีรกรรมต่างๆที่ผ่านมาตนเองก็เคยรับทราบมาบ้างแต่ก็เกิดขึ้นมา 5-6 ปีแล้วจึงไม่อยากนำเรื่องในอดีตมารวมกับเรื่องนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ